สวัสดีครับ SSC Timepiece นะครับ วันนี้คุยอะไรกันดี
จากดูหน้าตาทั้งคู่ดูเหนื่อยจังเลย
<laughs>
เราจะมาคุยตอนที่เรารู้สึกว่า เราอยากจะทำถ้าสมมุติว่าอะไรที่เราเรียกว่านาฬิกา limited edition เนี่ย ที่เขาทำมาเรื่อยๆทำมาเยอะๆเนี่ย อะไรที่เรารู้สึกว่า เขาทำเนี่ยเราจะไม่พลาด
คือจริงๆไอ้คำว่า limited edition เนี่ย ตัวของมันก็บอกอยู่แล้วว่า limited edition
อืม
หมายความว่าต้องจำกัดจำนวน
อ่ะ
สมมุติว่านาฬิกาเนี่ยผลิตมาจำกัดจำนวนแต่ผลิตสัก 20,000 เรือนนี่ limited ไหม
เอ้าเจมส์บอนด์นี่17,000เรือนตลอด
ประเด็นมันคือถ้าถามผมเนี่ย limited edition ถ้าจะให้มันมีเสน่ห์ปริมาณต้องไม่เยอะ
เยอะไม่เยอะนี่เท่าไหร่
ผมว่าต่ำ100อ่ะสวย
ต่ำ100เลยเหรอ แบรนด์แบบพวก IWC Jaeger คงร้องอ่ะเป็นไปไม่ได้ผมว่าต่ำ500
ต่ำ500
ต่ำ500
โอเค
ตอนนี้เรามองว่า limited edition เนี่ยที่ผมไม่ชอบที่สุดเนี่ย ที่ผมเอาว่าไม่ชอบก่อนละกันไม่รู้จะชอบอะไรไม่ชอบเนี่ยไม่ชอบคน
ไม่ชอบคนแปลว่า
ใช่ ไม่ชอบคนหมายความว่า limited edition ชอบ story ของ limited edition เช่น limited edition กับ
อ่า
Moonwatch คือไปเหยียบดวงจันทร์
อืม
คือมันคือประวัติศาสตร์ในการเหยียบดวงจันทร์แต่ไม่ชอบคนถ้าสมมติว่า limited edition กับ Schumacher limited edition กับ Messi limited edition กับ Maradona limited edition กับ Cristiano Ronaldo ผมไม่ชอบคนผมไม่รู้เหมือนบ้านผมเวลามีรูปอ่ะพี่ได้สังเกตที่บ้านผมจะไม่มีรูปคน
อ่า อ่า
พี่ชอบไหมคน limited คน
ถามว่าชอบไหมคือจริงๆก็ไม่ชอบ
แล้วทำไมเขาชอบทำอ่ะพี่
แต่มันมีนาฬิกายี่ห้อหนึ่ง มีดาราคนหนึ่งใส่แล้วดังมากเลยอ่ะ
ยี่ห้ออะไร
คุณก็มีเยอะจับเวลา
โอเมก้าเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
ผมมีเยอะด้วยเหรอ
โรเล็กไงโรเล็ก
โรเล็กไม่มี limited edition คน
เขาไม่มี limited ไงแต่เขาดังเพราะคนไง
ใช่ไม่มี ไม่ใช่นั้นพรีเซนเตอร์พี่
ไม่ใช่พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์ใคร
เดโทนา
เดโทน่าไม่ limited พี่
ไม่ limited ครับเขาดังเพราะอะไร
เพราะประวัติศาสตร์
พอนิวแมน
ไม่พี่เนี่ยพี่เข้าใจผิด
ไม่ คือ
โรเล็กเพิ่งประกาศเมื่อ2วันที่แล้วว่าเราอ่ะ
โรเล็ก
ไม่ได้ทำนาฬิกาให้เป็นการลงทุนคำว่าโรเล็กเดโทน่าเนี่ยพอลนิวแมนเนี่ยคนไปตั้งชื่อกันเอง
ใช่ไง
ฮอก แบทแมนนี่ตั้งกันเองโรเล็กไม่เคยแปะป้ายเลยเพราะเขาไม่เคย
ทำไม ทำไม
collab
ทำไม ถึงตั้งชื่อว่า Paul Newman
เพราะมันคือวินเทจพี่
เพราะ Paul Newman เคยใส่
ใช่เพราะมันคือวินเทจ
เขาก็เลยดังเพราะ Paul Newman
ไม่พี่ลองคิดเด็ดทุกวันนี้เดโทนาที่ออกมาขอบแล้วเป็นหน้าแพนด้าเนี่ย
อืม
ก็ไม่ limited
ก็ไม่ limited
เออ
Rolex ไม่ค่อยทำ limited อยู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ค่อยพี่ไม่ทำเหตุผลเพราะว่าเขาเคยทำแล้วมันเคยมีปัญหา ก็คือมีอะไรนะโดมิโนพิซซ่าคือเขาทำแล้วก็แจกแล้วผมจะไม่ได้ว่ามีอะไรอีกอาจจะพวกกษัตริย์โอมงโอมานหรืออะไร
เขาไม่ใช่ไม่ทำเขาไม่ค่อยทำ
ไม่ค่อยทำ
อย่างล่าสุด เดโทนาตัวเปิดฝาหลังใสที่เป็นแพลตินัม เขาก็บอกเขาจะทำจำนวนจำกัด
จำกัดของเขาแต่ไม่มีเลข
ไม่ได้บอกเป็นตัวเลขแต่จะบอกจำนวนไว้ว่าจะผลิตแค่เท่าไหร่แล้วก็จะไม่มีละ
ว่าเรา แปลว่าเราไม่ชอบอะไรแบบนั้น
อย่างนั้นก็เป็น
ยังไม่ใช่ความฝันของเรา
limited เหมือนกัน
ยังตกลงเนี่ยวันนี้เรา
วันนี้มาทะเลาะกัน
อะไรที่เรา อันนี้เราที่ไม่ชอบไปแล้วเราลองคิดได้ว่าเราชอบเราอยากให้มัน limited เลยที่เราชอบ
คือถ้าเป็นนาฬิกา limited edition มันควรจะแตกต่างจากรุ่นปกติ
แตกต่างเคสหน้าปัด
โอ้ถ้าเคสไม่ได้สิเคสมันเหมือนกับเป็น identity ใช่ไหม
อ่า
สีหน้าปัดควรเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนอยู่แล้ว
เข็มควรเปลี่ยนไหม
อาจจะเข็มวิอย่างเดียว
การ decoration ควรเปลี่ยนไหม
ต้องมีบ้าง
แล้วมันก็เหมือนกันว่ามันต้องไม่เหมือนรุ่นธรรมดา
แพ็กเกจก็ต้องมีอะไรให้มันมีความพิเศษขึ้นมา
ถูก
ผมชอบ limited ส่วนตัวนะผมชอบ limited อะไรที่
อ่า
คลาสสิกอยู่ไปได้เรื่อยๆเช่น limited ประเทศ
อืม
ผมรู้สึกว่ามันง่ายดี กับ แต่โอเค limited ประเทศไทยเนี่ยมันคงเกิดแล้ว มันไม่ได้เกิดหรอกแต่คือมันทำมาใน generation เป็น10 ปีแล้วมันก็จะเห็นต่อมา แต่ถ้าเป็น limited อะไรที่พี่คิดว่าถ้าสมมติอย่างประเทศไทยหรือประเทศ วันนี้ถ้าพี่เลือกได้พี่อยากทำ limited เลย
กรุงเทพ
กรุงเทพมันก็เหมือนเดิมพี่มันเอาแบบ เนี่ยอย่างทำไมโอเมก้าถึงกรมชล มันเคยเป็นคำถาม
โอเมก้ากรมชลเพราะกรมชลไปขอให้โอเมก้าทำ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วกรมชลมีอะไรลิงก์กับโอเมก้าไหม
ไม่มี ตอนนั้นท่านกิจจาชอบนาฬิกาโอเมก้า
อืม
แค่นั้นเอง
ดีแล้วเงี้ย
งั้นเราชอบเราก็สั่งทำ limited
เออดี
เขาจะทำให้เราไหม
เราชอบไหมทำโอเปียน
โอเมก้าบอก <laughs> no no
แล้ววันนี้เลยถามว่าแล้วถ้า limited ที่เรามองว่า ถ้าเป็น identity ของผมที่ผมคิดว่าแบบ limited อย่างตอนนี้ออกมาเยอะๆที่ ก็เป็นแฟนเขานะแต่ ออกมาเยอะเริ่มรู้สึกว่า มันเริ่มรู้สึกแหม่งๆแล้วอะแต่ยังดีกว่า limited คน
อืม
คือ Bulgari มันก็จะไป limited กับนักออกแบบ ให้นักออกแบบเป็นคนวาดขึ้นมาเหมือนกับดีไซน์ใหม่ๆ
อย่างนี้ผมกลับว่าดีนะเพราะมันก็คือ สร้างความแตกต่าง
ใช่ใช่มันดูสร้างความแตก
มันชัดเจน
แต่ก็ดีกว่า limited คนไง นักบาสเอยนักบอลเอย นัก F1 เอย
แต่ limited ที่ผมว่าเยอะไปหน่อยคือฮูโบ
โฮโบก็ครบนักทุกกีฬาไง เขาเป็นสปอนเซอร์ให้โอลิมปิกนะมั้ยไม่ใช่เนี่ยโอเมก้าเป็นโอลิมปิกเนี่ย
คือ ใช่ใช่
ของเขาเป็นอะไรอะฟุตบอลโลกอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่
โอ้ยมันแทบฟุตบอลลีกฟุตบอลโลกฟุตบอลท้องถิ่น
เอ อ ต่อไปนี่ limited กรรมการอะไรอย่างงี้ไหม <laughs> คือ แล้วถ้าวันนี้อยากซื้อ limited สักเรือนเนี่ย ปีนี้อยากให้ยี่ห้ออะไรทำ limited
จริงๆ ถ้าเป็น limited ที่น่าสนใจ
อ่ะ
ในราคาที่ผมสู้ไหว
อ่ะ
โดยปกติผมก็สนใจหมดครับ
Bulgari
เบเกอรี่สนใจนะ
Sketch
แต่มันแพง
600,000กว่าไง ไทเท
600,000 กว่าแล้วซื้อไม่ได้ด้วย
เฮ้ย จองได้จองได้มีโควต้านิดนึง
นี่ ครั้งที่แล้วยังบอกผมอยู่เลย
แซวว่าทอง
ครั้งนั้นบอกผมอยู่เลยว่า เมืองไทยได้2
จองได้
เรือนเอง
ใช่ได้2 เรือนเองไง
นั่นนะ
เออ ทองยังไม่รู้เหมือนกันว่าขอได้ไหม
นะ
ล้านสี่ล้านสี่
โอ้ล้านสี่ล้านสี่ไม่เอา
นี่ทองคุ้ม
ไม่เอา
นี่วันนี้ทอง41,400
เอามาทำนาฬิกาด้วยน้ำหนักนั้นประมาณ40,000
บ้าเกิน สายมันก็ทองหมด โอ้ นี่ดูถูกเขา
แหมล้านสี่เนี่ยนะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยเจอแล้ว3 ปีที่แล้วเนี่ย เราเจอ
อืม
คือการ limited ระหว่างแบรนด์
อืม
เคยเจอไหม
ไม่เคย
เมื่อก่อนน่ะ เราเจอแต่ limited แค่ Rolex มาให้ทิฟฟานี่ร้านทิฟฟานี่ทำหน้าปัดร้านทิฟฟานี่จ้าง Rolex ทำ Patek Philippe ทิฟฟานี่ทำ Cartier ทำ3 ปีที่แล้ว Max Büsser ทำคู่กับ H Moser ก็เลยเกิด MB&F H Moser ขึ้นมา ผมว่าถ้ามัน collab อย่างนี้อีกเป็นไปได้นะ
หลังๆเยอะแล้วจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่ระหว่างแบรนด์กับแบรนด์
Moon Swatch ไง
อันนั้นมันของโหลอ่ะ มันเมื่อไหร่โอเมก้ามันจะเอา Swatch มาทำอ่ะ เออ
<laughs> เออ
เมื่อไหร่โอเมก้าจะเอา Swatch มาเอาเครื่อง System 51 มาใส่โลโมนโอเมก้าขายเป็น 65,000 บาทเงี้ย เออ เป็นไง
สวอตมงบลังเอ้ยบองแปง
ก็ Blancpain มันอันนี้ไง ตอนนี้ Swatch Group ทำไปแล้ว
<laughs> ก็นี่ไง
แบรนด์อื่นมีจะทำยัง แต่ต่อมาข้อที่ 2 คือยังไม่ทำเต็ก
คือเขาเป้าหมายใหญ่กว่านั้น
ใช่เขาทำที mass ไง เหมือนขายทีขายครบทุกคน
ขายที่เป็นเข่งไม่ใช่เข่งขายที่เป็นตัน
เออ เนอะ
ทั้งนั้นของก็เยอะนะแต่คนก็แย่งกันซื้อนะแปลกดีแปลกดี
เยอะมาก ไม่รู้ซื้อทำไม
ส่วนปีเพื่อนมันซื้อยังฮะ
ก็
ผมยังไม่เคยเห็นเลย
<laughs>
<laughs> ครั้งนี้มาแปลกนะเล่นเล่นใหญ่แต่ว่าไม่ค่อยวิ่ง
พี่ไม่เคยเห็นเลยเห็นในเน็ต ผมก็เห็นในเน็ตเหมือนพี่ ผมไม่เคยจับเลย เอา
ผมยังไม่เคยเห็นตัวจริงไง
งี้นั่นพี่ ตัวที่แล้วอ่ะ Moon Swatch อ่ะ ผมยังไม่เคยทาบเลย เท่กว่าพี่นะ
ผมทาบผมมีทุกสีเลยนะ
เออนะคนจริงไง
ทาบเสร็จแล้วก็ไปไว้ในตู้แล้วก็พูดกับตัวเองว่า ซื้อมาทำไมวะ
นี่แหละคนจริงนะ
คนจริง
ก็สำหรับ Limited สำหรับความฝันผมตอนนี้ที่เริ่มออกมาแปลกๆขึ้นก็การทำสเกจของ Bulgari หรือว่าการทำดีไซน์เนี่ย ผมถือว่าเขามาได้ดี
สวยสวย
แต่คนหนึ่งที่ทำ Limited แล้วอยากให้เพื่อนๆลองคิด คือ Hodinkee
อืม
Hodinkee คือสื่ออเมริกา มันทำเต็ดอะไรแม่งก็สวย
จริงเหรอ
จริง เยอะอะประมาณเกินครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วผมว่า แล้วทำไมคนอื่นออกแบบไม่ได้วะ แล้วก็แค่แปะว่าเป็น Hodinkee Limited แล้วราคาก็ไม่ค่อยลง พี่อย่าลืม Hodinkee เคยทำตัว Reduce ที่เป็นหน้าการ์ตูนมาเป็นไซส์ Moonwatch
ใช่ครับ ผมไม่มีด้วย
เขาคิดได้เห็นไหมพี่
อืม
นั่นแหละนี่คือสิ่งที่มันพิเศษ สำหรับตอน limited ตอนนี้ก็ฝากเพื่อนว่าอยากทำอะไร limited ก็ลองดูครับ เพราะว่าปีนี้เราคงมีโปรเจกต์เต็ดเดี๋ยวโอเปียเราคงเปิดตัวในอีกสักเดือน 2 เดือน
เปิด
ที่จะเห็น
จะเปิดตัวทำไมมันขายหมดแล้ว
ก็เปิดให้เท่ๆไงพี่ให้แบบเรารู้สึกว้าว
<laughs> แหม
ว่าแพ็กเกจอลังการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ หรือว่าเราจะมีแบรนด์อื่นๆที่เราเตรียมจะเปิดในสิ้นปีปลายปลายปีไตรมาส 3ไตรมาส 4เดี๋ยวเราว่ากันนะครับ
ก็มีพูดไปหรือว่าจะทำ ADOX นะก็มีเพื่อนๆบอกว่ามีเพื่อนๆบอกมาหนึ่งคนว่าสนใจครับแหม
ใช่ แต่เรายังไม่มีดีไซน์ไง แต่เรายังไม่มีดีไซน์ไงเราก็เลยไม่รู้จะยังไงต่อนะครับโอเค
อืม นั่นน่ะสินะ
งั้นสัปดาห์นี้เราตามนี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ